ครับขอครับสวัสดีครับจากองค์ชายสตอรี่ครับ ก็อีกเช่นเคยครับวันนี้องค์ชายก็พามาเที่ยววัดอีกแล้วนะครับ มาเที่ยววัดที่วัดท่าไม้นะครับวัดท่าไม้ อยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ ที่ พวกดารา ชอบมากันนะครับนะฮะ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ พามาเที่ยวชมวัดกันนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้องค์ชายสตอรี่ด้วยนะครับนะครับ เดี๋ยว องค์ชายจะพาไป ดูบรรยากาศ บริเวณวัดนะครับ บริเวณวัด นักท่องเที่ยวก็มากันตลอดนะครับเสาร์อาทิตย์นี่ก็เยอะครับ นะ ครับ ครับ ครับที่อยู่ด้านหน้าเรานี่ก็คืออ่า โบสถ์นะครับโบสถ์โบสถ์นะฮะโบสถ์ของวัดท่าไม้นะครับ ก็แปลกหูแปลกตานะครับนะฮะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมทางด้านในก็ไม่ทราบได้นะครับ นะฮะแต่ก็รู้สึกว่า จะออกไปทางแนว เหนือเหนือ ประมาณว่าล้านนาอะไรประมาณนั้น นะครับ เดี๋ยวผมจะพา ขึ้นไปดูนะฮะบริเวณด้านบนของ วิหารนะครับนะฮะ ส่วนทางด้านขึ้นนี่ก็มีพญานาคนะครับมีพญานาค อยู่ตรงสองด้านข้างบันไดทางขึ้นนะครับนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเป็น ชื่อ พญานาคปู่องค์ใดนะครับนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนครับ ก่อนขึ้นเราก็ต้องอถอดรองเท้าก่อนครับถอดรองเท้าก่อนที่จะขึ้นนะครับ ครับในบริเวณ ด้านหน้าของ โบสถ์นะครับ ก็ซึ่งจะมี พระองค์ใหญ่อยู่ ด้านบนนะครับ ครับ ก็สวยสดงดงามครับนะสวยสดงดงามมากครับ
แต่พูดอยู่ตรงนี้ตรงจุดไฮไลท์ที่ต้องถ่าย เดี๋ยวให้แม่ถ่ายรูปไปยืน นี่ตรงนี้ข้างหน้านี่ป้าน้อย
ด้านข้างนี้ก็จะมี อ่าเป็นสิงโตอีกครับเป็นสิงโต ครับ นะ เดี๋ยวผมพาจะขึ้นไปด้านบนครับ สวยมากครับด้านบนครับสวยสวย นะครับ อันนี้คือประตูทางเข้านะครับประตูทางเข้า นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณด้านในกันครับ วิจิตรนะฮะวิจิตรการตา ฮะสวยครับ แปลกตามากเลยครับนะ สำหรับท่านใดอยากจะมาเที่ยวมาเยี่ยมชมนะครับมาขอบารมี นะก็มาได้ครับที่วัดท่าไม้นะครับ อยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครครับ นะ นักท่องเที่ยวก็มานะครับ มาถ่ายรูปมาขอพรกันนะครับ ภายในบริเวณ วิหารก็ ตกแต่ง ได้สวยงามเป็นรูปภาพของพระพุทธเจ้า นะครับ ผมจะพาท่านชมไปเรื่อยๆครับนะฮะ สุดจะบรรยายจริงๆนะครับ ครับ ฮะอยากจะให้ท่านมาชมได้ตัวเองนะครับนะฮะ ว่ามันสวยสดงดงามขนาดไหนครับนะฮะ ฮะหน้าก็จะเป็นนกยูงนะครับฮะ นกยูงก็หงส์ครับหงส์ฮะไม่ใช่นกยูงครับเป็นหงส์ นะครับ หงส์ครับ ฮะมีทั้งสองข้างครับมีทั้งสองด้านด้วยกันนะครับฮะ ก็อย่าลืมนะครับนะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับให้องค์ชายด้วยนะครับนะครับต้องคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนครับ ครับขอกราบสวัสดีครับ